สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่COCOANOMIC รายการที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง รู้แบบลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องราวของโกโก้ทั้งในไทยและต่างประเทศ กับผม N.Thanpawat ครับ ที่จะพูดถึงวันนี้เรามาดูโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นกับไทยแบบไม่ทันตั้งตัว ประเทศจีนต้องการเมล็ดโกโก้เพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก แต่มีคำถามที่ว่าแล้วประเทศไทยจะได้โอกาสอะไรจากสิ่งนี้ล่ะครับ ผมหยิบข่าวจากเว็บไซต์ของรัฐบาลไทยครับ มีข่าวเกี่ยวกับ รัฐบาลชี้เป้าผู้ส่งออกหนุนการขายโกโก้ให้จีนหลังความต้องการพุ่งนะครับ ก็เนี่ยเป็นข่าวในเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับ คุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าจากการรายงานของสำนักงานการค้าในต่างประเทศณเมืองเซี่ยเหมินประเทศจีนนะครับเขาก็จะเล่ารายละเอียดว่าประเทศจีนเนี่ยนำเข้าผลิตภัณฑ์โกโก้เนี่ยมาจากประเทศไหนบ้างอย่างไรบ้างนะครับ แต่ผมสะดุดตรงนี้ครับว่า ส่วนของเมล็ดโกโก้แห้งเองนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยเขานำเข้าเนี่ย ในปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 11 ล้านกิโลนะครับซึ่ง 11 ล้านกิโลเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศในแถบแอฟริกาตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ 5 ประเทศที่นำเข้ามาก็ไม่ว่าจะเป็นเอกวาดอร์ ปาปัวนิวกินี โตโก กินี และก็กานาซึ่งผมก็มองว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยอยู่ไกลจากประเทศจีนมาก นับเป็นโอกาสของไทยมากกว่าไหมครับที่เราอยู่ใกล้ๆเป็นประเทศเพื่อนบ้านการขนส่งก็ไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงประเทศจีนละนี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่เราได้เปรียบในสิ่งนี้ครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยการปลูกโกโก้ในประเทศไทยยังน้อยมากๆจากปริมาณที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ11 ล้าน กิโลเมล็ดแห้งนั่นนะครับถ้าผมนั่งคำนวณเนี่ยจากประสบการณ์ของผมในอุตสาหกรรมโกโก้ตั้งแต่ปลูกโกโก้มานะครับ6 ปีเนี่ยก็จะบอกเล่าได้ว่าเราจำเป็นต้องปลูกโกโก้ถึง 165,000 ไร่นะครับเพื่อจะให้ได้ปริมาณเม็ดแห้งที่ 11 ล้านกิโลกรัมและที่สำคัญครับวันนี้เรามีพื้นที่ในการทำเกษตรตั้ง 193 ล้านไร่ครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสเพียงแต่ว่าประเทศเรายังใช้ทรัพยากรที่ยังไม่คุ้มค่าเนาะขอพูดแบบนี้แล้วกันทั้งที่ภาคของเราเองส่วนใหญ่ก็เป็นภาคเกษตรกรซึ่งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราครับเป็นคนที่เก่งมีความรู้มีความสามารถอยู่แล้วมีความสามารถในการดูแลหรือเป็นอาชีพส่วนใหญ่อยู่แล้วเพียงแต่ถ้ารัฐหรือพวกเราเป็นนกลไกในการให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้นนะครับ ไปทำการปลูกให้กำลังใจให้ความรู้ในการแปรรูปเป็นเมล็ดแห้งคุณภาพได้เนี่ยผมก็เชื่อว่านี่คือโอกาสทองที่ประเทศไทยจะได้รับในโอกาสนี้ครับมองง่ายๆเพียงแค่ประเทศจีนประเทศเดียวนะแล้วผมมีข้อมูลของประเทศอื่นๆที่เรามีตัวโควต้าส่งออกหรือว่ามีปริมาณการส่งออกก็จะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปอีกจากที่ผมเล่ามานะครับลองคิดลองสรุปดูว่ามันเป็นโอกาสอะไรกับเราบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการลงทุนถ้าเรามีพื้นที่การปลูกโกโก้ที่มากมายใช่ไหมครับก็อาจจะมีอุตสาหกรรมของประเทศจีนเข้ามาเพื่อรองรับปริมาณวัตถุดิบที่มันกำลังจะเพิ่มขึ้นนี่คือเป็นโอกาสนะครับอย่าเพิ่งปิดใจกับเรายังไม่เห็นลงโกโก้แล้วเราบอกว่าไม่มีจุดขายนะครับเพียงแต่ปริมาณให้มากพอวันนี้ถ้าไปเกิดเป็นการรวมกลุ่มกันอย่างที่รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นโกโก้แปลงใหญ่แปลว่าผู้บริโภคหรือว่าผู้ค้า ที่มีความต้องการเมล็ดโกโก้เนี่ยเขาก็จะรู้ในเป้าหมายว่าเขาจะมาหาใครมาที่แปลงไหนในการรวบรวมวัตถุดิบเพื่อไปป้อนให้กับสู่ในอุตสาหกรรมของเขาที่มีมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการครับผมว่าจีนกำลังมองหาพื้นที่ปลูกใหม่ๆและเราเองครับที่ต้องการก็คือความรู้และความมั่นใจในการที่จะปลูกโกโก้ให้เป็นพืชเศรษฐกิจให้มันเติบโตเพิ่มรายได้กับพวกเรายังไงประเทศจีนต้องการเมล็ดโกโก้และผลิตภัณฑ์โกโก้ประเทศจีนปลูกโกโก้ไม่ได้และนี่คือโอกาสของประเทศไทยซึ่งเราไม่น่าปล่อยให้หลุดมือไปนะครับอย่าลืมครับโกโก้ไม่ใช่เพียงแค่ของหวานแต่มันคือสินทรัพย์ในอนาคตที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรและอุตสาหกรรมของไทยไปได้ทั้งประเทศและพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับกับเรื่องราวสุดเข้มข้นในรายการCOCOANOMIC สวัสดีครับ